สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอผ้าซิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองลับแล ไปดูกัน ครับ
ครับ
ขออนุญาตสอบถามความเป็นมาของผ้าชนิดนี้ครับพี่ครับ
ผ้าตีนจกของลับแลนี่จะเริ่มตั้งแต่สมัยเจ้าฟ้าห้ามกุมาร เริ่มแรกนี่จะเป็นไอ้เหมือนมเหสีของเจ้าฟ้าห้ามกุมารทำ ในเมืองก่อนแล้วให้ให้ชาวบ้านมาฝึกหัด สมัยโบราณนี่จะเป็นเน้นเขียวเหลือง แต่ จะใช้สีธรรมชาติทั้งหมด ส่วนมากจะใช้เป็นไหมนะพอมาสมัยนี้จะเป็นไหมสังเคราะห์กับไหมแท้ ไหมแท้นี่ใช้สีธรรมชาติ สีธรรมชาติที่ใช้นี่ก็จะมีสีแดงจากครั่ง สีฟ้ากับน้ำเงินนี่จากคราม สีเหลืองนี่ได้จากมะกายหรือคำแสดนะครับ
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist.
เอกลักษณ์และจุดเด่นของผ้าชนิดนี้ครับ
เอกลักษณ์ของลับแลนี่ส่วนมากจะเป็นกลุ่ม ผ้าตีนจกที่ทำนี่จะเป็นกลุ่มลายสัตว์และสิ่งที่อยู่รอบตัว แต่ที่ขายดีจริงๆนี่จะเป็นกลุ่มลายหงส์ลายหงส์ก็แบ่งจะมีหงส์เล็ก หงส์ใหญ่ หงส์กลาง หงส์ขัง แล้วก็มีลายงูเหลือม ลายหลักของลับแลนี่จะมีทั้งหมด สิบหก ลายนะครับ แล้วลายประกอบนี่ สามสิบหก ลาย มันเป็นความเชื่อด้วยว่าเป็นการป้องกันคุณไสยของคนสวมใส่ แต่ละลายมันจะมีความหมาย แล้วก็อีกอีกลายนึงลายนกคุ้ม คุ้มเหย้าคุ้มเรือน แล้วก็พอคุ้มผัวคุ้มเมียมันเป็นความเชื่อสมัยโบราณ
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak
อ่าแล้วส่วนวัตถุดิบและส่วนประกอบนี่มีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบนี่จะ มีไหมแท้ แล้วก็พวกครั่ง มะกาย คำแสด ใบหูกวางหรือใบแก้ว ที่ใช้ย้อมไหมอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะใช้ไหมแท้หรือไหมสังเคราะห์ ฝ้ายแท้หรือฝ้ายโรงงาน ขั้นตอนการทำนี่มันจะอยู่ที่ขั้นแรกเลย เราจะก่อด้ายใส่หลอดก่อน แล้วก็เอามาวนอีกทีนึง วนเสร็จก็จะให้เขาเก็บลายอยู่ที่ว่าเราจะใช้ลายแบบไหน แต่ถ้าจกขนเม่นเนี่ยเราไม่ต้องให้เขาเก็บลาย เพราะว่าเราจะใช้ขนเม่นในจกใหม่ทีละเส้นทำให้เกิดลาย ถ้าจกขนเม่นเนี่ยผิดนิดนึงนี่เราจะไปต่อไม่ได้เลย เราต้องทะแก้ส่วนที่ผิดออกให้หมดก่อนถึงจะไปต่อได้ แต่ถ้าจกยกดอกผิดนิดนึงไปต่อได้แต่ลายจะเพี้ยน
Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
ส่วนเทคนิคและเคล็ดลับในการผลิตมีไหมครับ
มีครับ เราจะเพิ่มมูลค่าผ้าโดยการให้นำทองคำแท่งเนี่ยไปรีดให้เท่ากับเส้นไหมเราใช้ไหมหุ้ม เป็นการเพิ่มมูลค่าผ้าอย่างหนึ่ง เท่าที่รู้อยู่ตอนนี้นี่ราคาอยู่ที่เจ็ดหลักต่อหนึ่งผืน
เจ็ดหลักนี่ประมาณคร่าวๆเท่าไหร่ครับ
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ที่เขาใช้เนี่ยจะใช้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะรีดเท่าเส้นไหม จะมี ราคาสูงแบบนี้จะมีลายละผืนเท่านั้น
Oh, oh.
แล้วส่วนของแหล่งจำหน่ายและแหล่งข้อมูลที่เผยแพร่นี้ที่ไหนบ้างครับ
จะมีแหล่งจำหน่ายปกตินี่โอท็อปนี่จะอยู่ที่เมืองทองปีละสี่ครั้งแล้วก็ขายหน้าเพจ
มีชื่อเพจอะไรครับผม
พี่ไม่มั่นใจพี่ที่เขาเปิดพิพิธภัณฑ์ผ้าไม่มั่นใจเหมือนกัน
ขอบคุณพี่กมลชัยครับสำหรับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าซิ่นตีนจกของเมืองลับแล
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of.